ท่านพิธีกร ท่านนายกสโมสรฝึกการพูดเชียงราย และเพื่อนๆสมาชิกสโมสรฝึกการพูดเชียงราย ขาดอาหารอยู่ได้เจ็ดวัน ขาดน้ำอยู่ได้ห้าวัน ขาดอากาศอยู่ได้สามนาที แต่ถ้าขาดคุณงามความดี อยู่ถึงร้อยปีก็ไม่มีค่า ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านคะ ท่านทั้งหลายคงเคยไปขออธิษฐาน ซึ่งคำอธิษฐานของคนเราที่ชอบขอกันก็คือ ขอให้ฉันอายุยืนยาว ถามว่าถ้าคุณอายุยืนแล้วยังไงต่อล่ะ บางคนอยู่บนโลกนี้ไม่ได้สร้างคุณงามความดี อยู่ถึงร้อยปีก็ไม่มีค่า ไม่มีความหมาย วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องความดี ซึ่งคุณพ่อของดิฉัน ท่านอยู่บนโลกนี้ไม่นาน ท่านอยู่ได้แค่อายุได้ ห้าสิบห้าปี ท่านก็ได้จากโลกนี้ไปเสียแล้ว แต่ท่านได้สั่งสอนแต่สิ่งดีๆ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้ดิฉันมาโดยตลอด มีอยู่สามหัวข้อ ซึ่งดิฉันจำได้ขึ้นใจ ข้อที่หนึ่ง พ่อสอนท้องไม่ได้ตันเหมือนขา เวลาท้องหิว เราก็ต้องหาอะไรลงไปในท้อง เพราะฉะนั้นเราต้องขยันทำมาหากิน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ข้อที่สอง ไม่ต้องอยากได้ของคนอื่น ถ้าอยากได้อะไรแล้ว เราต้องหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น ข้อที่สาม ข้อนี้จำขึ้นใจมาโดยตลอด พ่อสอนว่า อย่าขี้เกียจ เพราะคนเราขี้เกียจกันทุกทุกคน ถึงเราขี้เกียจ เราก็ต้องอดทน และก็มีหน้าที่ทำต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ และถ้ามีโอกาสทำความดีต่อคนอื่น ก็จงช่วยเหลือไป คำสอนของพ่อ ดิฉันยึดถือมาโดยตลอด และถ้ามีสิ่งใดที่ดิฉันพอจะช่วยเหลือคนอื่นหรือช่วยเหลือสังคมได้ ดิฉันจะทำทันที และทำมาโดยตลอด จึงเป็นที่มาของคำว่า ครูคำจิตอาสา มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ได้ทำดีและรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ทำ คือว่ามีบ้านหลังหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซึ่งได้เกิดไฟไหม้หมดทั้งหลังไม่มีที่อยู่ แต่พอดีดิฉันมีบ้านไม้ในสวนอยู่สองหลัง ก็เลยยกให้เขาไปฟรีๆ บอกให้คนที่บ้านไฟไหม้นั้นรื้อแล้วก็เอาไปสร้างในที่ที่ของเขา ยกให้เขาไปโดยไม่ได้คิดหวังผลตอบแทนอะไรสักอย่าง แต่เพื่อนๆชอบสังเกตกันว่า ตอนแรกๆคนที่บ้านไฟไหม้นี้เจอดิฉันที่ไหนก็จะทักทายและยกมือไหว้ดิฉันตลอด แต่พอผ่านไปสัก สามสี่ เดือน เขาก็ไม่เป็นเช่นเดิม เจอดิฉันที่ไหน เขาก็จะไม่ยกมือไหว้และไม่ทักทายดิฉันอย่างเช่นเดิม ดิฉันก็บอกกับเพื่อนว่าคนเราไม่เหมือนกัน ไม่ต้องไปคิดอะไรสักอย่าง ให้เขาแล้วก็แล้วไป เขาจำเราไม่ได้ก็ช่างเขาเถอะ คนเราถ้าเหมือนกันหมดก็จะไม่มีคนดีกับคนเลว เขาสร้างมาคู่กันเสมอ ทุกอย่างต้องคู่กัน การเป็นจิตอาสานี้ไม่มียศ ไม่มีตำแหน่ง ลาออกก็ไม่ได้ ลาป่วยก็ไม่มี ทำอะไรก็เอาใจแลกมาล้วนๆ ถึงไม่เป็นหนึ่งในใจใคร แต่เป็นหนึ่งในใจตน ทำไปตามใจตน ก็สุขล้นจิตอาสา การทำความดีนี้ทำยาก ทำร้อยครั้งบางคนยังจำไม่ได้ แต่พอทำเลวครั้งเดียว เขาก็จำเราได้ฝังใจ เพราะฉะนั้นเราต้องหัดทำความดีบ่อยๆ แล้วเราจะคุ้นชินกับการทำความดีไปเอง ยกตัวอย่างเห็นยายเดินข้ามถนน เราก็ไปจับมือยายข้ามถนน แค่นี้ก็เท่ากับว่าเราได้สร้างความดี และก็จะมีความสุขใจที่ได้ช่วยคุณยาย เท่านี้เราก็เรียกได้ว่าทำความดีแล้ว ท่านผู้มีเกียรติคะ ทุกวันนี้โลกต้องการคนดี ไม่ใช่เพื่อให้มารับโล่รางวัล แต่เพื่อมาช่วยกันสร้างชีวิตและสังคมให้ดีขึ้น ดิฉันครูคำจิตอาสาถามว่าวันนี้คุณทำความดีกันแล้วหรือยัง ถ้ายังเราเริ่มทำกันเลยนะคะ การทำความดีไม่มีคำว่าเดี๋ยวค่ะ ขอฝากข้อคิดไว้นะคะ จิตอาสา ต้องกล้าแกร่ง ใจเข้มแข็ง ไม่หวั่นเกรง แม้นชีพสิ้น